ช้อน ไปใส่ถุงอันนั้น คุณผู้ชมอันนี้เป็นน้ำฟักทองแบบว่าฟักทองเนี่ยมันจะช่วย ที่เกาหลีเขาบอกกินแล้วมันจะช่วยสมานแผลคุณผู้ชม แล้วก็ช่วยลดแก้บวมลดอักเสบค่ะ เราก็เลยต้มฟักทองขึ้นมากิน แต่ว่าเดี๋ยวแม่จะผสมน้ำนิดนึงเพราะว่า พอดีวันนั้นเนี่ย ให้ต้นผสมน้ำใช่ไหมแล้วก็ให้มันไปซื้อน้ำตาล แล้วแม่บอกมันบอกใส่ไปเลยโลนึงชิบหายพอใส่ไปโลนึงแม่งหวานเกินไป มันหวานเกินไปเลยต้องผสมน้ำ เนี่ยน้ำฟักทองต้มค่ะคุณผู้ชม มันจะช่วยลดการอักเสบคนเกาหลีอ่ะเวลาเขาทำศัลยกรรมเขากินน้ำฟักทองไงเขาไม่ได้มีใบบัวบกอย่างแม่แบบนี้ไม่มีใบบัวบกเหมือนประเทศไทยใช่ไหม เขาก็กินน้ำฟักทอง เดี๋ยวแม่จะผสม น้ำลงไปหน่อย อันนี้ค่ะผสมน้ำร้อนลงไปหน่อย มันจะได้ไม่หวานจนเกินไป ผสมน้ำร้อน เดี๋ยวรอมันเย็นก่อนค่อยกินคุณผู้ชม เพราะว่าอุ้ยช้อนหล่นไปแล้ว ถ้ามันร้อนมากอ่ะกินแล้วมันจะน้ำมูกไหลแล้วก็ น้ำมูกมันจะไปติดเชื้อตรงแผลตรงจมูกเราไง รอมันเย็นก่อนแล้วค่อยกิน แต่ฟักทองก็อร่อยนะคุณผู้ชมหอมดีน้ำฟักทองต้ม พ่อกุ้งลูกสองขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สีทาบอกว่าเหตุที่ต้องเก็บเงินค่าแถลงข่าวเพราะบางเคสต้องสู้กับคนมีอิทธิพลเพราะตนอาจจะถูกฟ้องในอนาคตอย่างมหาศาล เขาบอกมีกระเทยพยายามจะซื้อมงกุฎให้ผัว ประกวดเหรอที่ประกวดซูป้าอะไรนั่นใช่ไหม ซื้อได้เหรอ ซื้อได้ก็ไม่ต้องจัดประกวดเนาะเสียเวลา สำหรับคนที่ต้องการ สั่งสินค้าเนาะแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชม ทำความสะอาดแผลก็คือว่าให้เราเนี่ย เอา cotton bud ชุบน้ำเกลือให้ชุ่มๆแล้วก็เข้าไปอย่าไปปั่นอะไรนะอย่าห้ามเช็ดอะไรเพราะมันจะมีเลือดเกิดกลางในรูจมูก แล้วก็เอาออกมาแล้วก็รอมันแห้งก่อนแล้วค่อยเอา cotton bud น้ำยาล้างแผลเบทาดีนเนี่ยใส่ cotton bud แล้วก็ค่อยๆแตะตรงรอยเย็บแค่นั้นพอห้ามไปถูห้ามไปอะไรเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวรอยเย็บมันปริ บางทีมันมีน้ำมูกไงเรากินข้าวอะไรร้อนๆแล้วมันมีน้ำมูกอยู่ ในจมูกแล้วมันไปโดนแผลแล้วเชื้อโรคจากน้ำมูกไง
มันมากระบวนการในเวลานี้ และพร้อมๆกัน กับการที่พยายามที่จะปิดปากผม มาทั้งทนายมาทั้งพวกหิวแสงมาทั้งพวกนักร้อง มาทั้งบอกฟ้อง400เขต77จังหวัด แต่ผมยืนยันวันนี้พร้อมกับทนาย อนันตชัย มีฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับ ทางกฎหมายผมสู้ ทางสังคมผมสู้ทางสื่อผมสู้ ผมสู้ทุกทาง เวลาที่ผมสู้นั้น ผมก็ไม่ถอยเหมือนกัน ฝากไปบอก หมารอบกัดต่างๆผมพร้อมจะกัดตอบ และพูดสั้นๆว่า กู ไม่กลัวมึง
โอเคนะครับทางฝั่งนู้นก็จะแถลงเหมือนกัน
ผมพูดสั้นๆง่ายๆนะ การใช้สื่อเป็นเครื่องมือเนี่ย มันใช้กัน โดยวิชาชีพโดยการใช้การแถลงข่าว เมื่อมีอาชีพทนาย ก็ต้องใช้กฎหมาย เมื่อมีคนเดือดร้อน ถ้าไปคิดตังเขา มันตอนแถลงข่าวเนี่ยมันไม่มีโจทก์มันไม่มีจำเลย มันไม่มีศาล ตัวเองก็ไม่มีหลักฐานการพูดในทุกๆเรื่องนะไม่ได้หมายถึงเรื่องผมเรื่องเดียวการพูดทุกเรื่อง ก็แสดงว่าคุณพูดอยู่คนเดียว การพูดคนเดียวคุณถูกอยู่แล้วล่ะครับ เพราะ หลักฐานของคุณเนี่ยมันไม่มีใครโต้แย้ง และการที่คุณมีเจตนาคิดเงินค่าแถลงข่าว ผมก็ไม่เคยคิดแต่ว่าทนายความมีการคิดค่าแถลงข่าวด้วย ดังนั้นสมาคมทนายความหรือสมาคมสื่อ ก็ควรจะเอาไปพิจารณาดูเวลาเรียกคุณมา เขาได้300,000 ส่วนพวกคุณเนี่ย มาไปด้วยใจก็กลายเป็นว่าคุณต้องเป็นเครื่องมือเขาสิครับ เพราะเขายิ่งแถลงเยอะเขาก็ได้เงินเยอะ ดังนั้นสิ่งที่เขาแถลงเท็จไม่เท็จเราไม่รู้ แต่ได้ค่าจ้างนี่ได้แน่นอน ดังนั้นเราจะเชื่อถือได้หรือครับ ผมไม่ได้โจมตีแต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือเรื่องจริง ถ้าผมได้รับเงินค่าจ้าง 300,000 บาทผมไปคิดเอาจากใครก็แล้วแต่ที่เขามีให้ผม และถ้าผมไปต่อสู้ตามวิถีทางขึ้นศาล นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าคุณเอา 300,000 แล้วคุณมาใช้ในการแถลงข่าวต่อหนึ่งครั้ง อย่างนี้ผมว่าไม่ใช่แล้ว ทนายความนั่นนะครับเป็นอาชีพที่ต้องใช้เวลามันไม่มีใครตัดสินภายในระยะเวลาวันสองวันหรอกครับมันใช้เวลาเป็นปี กว่าจะได้เงินเนี่ยมันไม่ได้ง่าย ต้องใช้ความรู้ความสามารถต้องใช้หลักฐานใช้พยาน แต่ปรากฏว่าคุณใช้การแถลงข่าว การแถลงข่าวของคุณจะโจมตี หรือจะอะไร นั่นไม่ใช่วิถีของทนายความแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณใส่ป้ายไว้ว่าทนายประชาชน ค่าออฟฟิศคุณที่สาทรเท่าไหร่ ค่าใช้ชีวิตคุณเดินทาง business ค่าเที่ยวยุโรปเท่าไหร่ เสร็จแล้วคุณก็ใช้โซเชียล อย่างที่ทนายอนันตชัยว่าล่ะครับ คุณไม่ได้เกี่ยวข้องเลย คือจู่ๆคุณโผล่มาเนี่ย คุณต้องมีเบื้องหลังแน่นอน ในขณะนี้ มันมีกระบวนการที่จะเล่นงานผม ทั้งทนาย ทั้งสื่ออาวุโสหลงยุคหลงอำนาจบารมี แม้กระทั่งที่ดินผมติดคุกติดตารางมา ถ้าคุณเอาเรื่องนี้ขึ้นมาและถ้าเกิดผมย้อนกลับไปว่าเอ้า ที่คดีนายสนธิโกงผู้ถือหุ้นมา แล้วคุณได้ไปจ่ายเงินชดใช้หรือเปล่า ผมน่ะเปิดที่ดินแปลงนี้12 ปีคำพิพากษามีอยู่ ไม่ได้ใช้ประโยชน์แม้แต่บาทเดียว มันเป็นความที่เรียกว่าคุณหาเรื่องผมละ แต่ถ้าผมพูดไปก็จะกลายเป็นว่าผมไม่มีกระจิตกระใจมานั่งตอบโต้คุณแต่ละวันวันหนึ่งมีทนายตั้มวันหนึ่งมีสนธิวันหนึ่งมีอัจฉริยะวันหนึ่งมีศรีสุวรรณ วันหนึ่งมีตำรวจที่ไปมีเรื่องมีราวกับผม คุณ คอยดูแล้วกันนะ เงินวันนี้ พี่ อนันตชัย วันนี้ทางโรงพยาบาล แม้กระทั่งศิริราชธรรมศาสตร์เขาบอกเป็นครั้งแรกตั้งแต่เปิดโรงพยาบาลมาว่ามีการคืนเงิน เขาขอโทษขอโพยผมบอกไม่เป็นไรก็มีให้มาโดยตลอด ผมจะเอาเงินก้อนนี้ ไปไหน ไปทำอะไร และจะทำอย่างไร คุณติดตามผมวันพรุ่งนี้แล้วกัน เพื่อจะได้เห็นว่าสิ่งที่ผมกระทำ เวลาเอาให้ผม ผมก็ต้องเอา คืนให้เขา โรงพยาบาลเขาคืนผม ผมก็ต้องย้อนกลับไปว่าผมเอามาจากใคร และผมก็ต้องบอกว่า ก็ต้องไปถามคนคนนั้นสิครับว่าเขาเอามาจากใครเพราะผมเองก็ไม่ทราบ เขาบอกให้ผม เอาไปทำบุญให้ผม เพลาๆพูดเรื่องลาลิซ่าซึ่งผมเองเนี่ย ไม่ได้ต้องการที่จะไปพูดเพื่อจะไปเอาเงินแต่เมื่อเขาบอกว่าเอาเถอะเอาไปทำบุญเอาไปทำอะไรก็ได้ผมก็เอาไปเท่าที่ผมมี เรียนให้ทราบอีกนิดหนึ่งนะครับ30 ปีก่อนเนี่ย ผมสร้างป้อมตำรวจเนี่ยทั่วกรุงเทพ เป็นร้อยล้าน ไอ้เงินเท่านี้ไม่ได้รู้สึกผมหรอกครับแต่สำหรับคนบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกแน่ การเรียกแถลงข่าวสื่อต่างๆที่มาคุณก็ไปตรองดูได้ ว่าคุณตกเป็นเครื่องมือหรือเปล่า ผมเอาแค่นี้แหละครับ
ครับ และก็อยากจะบอกนะครับว่า
พรุ่งนี้คุณเจอผม
อัจฉริยะ จ่อแจ้งเอาผิด4ตำรวจหิ้วเงินสารวัตรสัวมอบชูวิทย์ ฝากขังหนุ่มพิการ ชวนเด็ก10 ขวบเล่นน้ำจมดับ ไปชวนเด็กเล่นน้ำไม่ได้นะคะ วันนี้สนุกแน่เลยวันนี้ เดี๋ยวอัจฉริยะไปกี่โมงแล้วก็เราก็มาตามกัน บิ๊กตู่ยังไม่ตอบนะว่าจะลงปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งพรรครวมใจไทยสร้างชาตินะ เพราะเขายังรักษาการอยู่ ดิวอริสราโพสต์ภาพน้องไซลาส วันนี้มานี่วันนี้นางมาให้ปากคำนะ วันนี้ดิวบินมาประเทศไทยให้ปากคำคดี เบนเดมอน888วันนี้ดิวบินมาไทย มากินน้ำฟักทองกันได้ละน่าจะไม่ร้อนแล้วล่ะ จะให้คุณผู้ชมดูไงว่า เวลาคนที่ทำจมูกเขากินอะไร ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย น้ำฟักทอง เมื่อกี้ช้อนจม ลงไป นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ยังร้อนอยู่เลย ยังกินไม่ได้ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวจมูกมันจะมีน้ำมูกออกแล้วมันจะ นี่แล้วก็กินน้ำมะพร้าวแล้วก็กินน้ำใบบัวบก แล้วก็ห้ามกินอย่างอื่นอ่ะกินหมูอ่ะโจ๊ก อาหารแบบนิ่มๆอ่ะโจ๊กข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อเช้าอ่ะไอ้ต้นมันโง่ไง มันเป็นโจ๊กแต่มันไปเขียนว่าน้ำราดหน้า แล้วพอมันไปอุ่นเสร็จมันไม่ดูไงมันก็เอาเส้นใส่ลงไปเลยกลายเป็นโจ๊กใส่เส้นใหญ่ ไม่มีเนื้อสัตว์ ต้นไง มันโง่ อายุ41แล้วนะแต่โง่ทำอะไรโง่ไปหมดเลย สุดา บอกว่าสวัสดีค่ะเมื่อกี้ดูตีท้ายครัว มดดำกับแม่ชอบมากๆขอบคุณค่ะ มันไม่มีหมูสักชิ้นไงมันเป็นโจ๊กมันโจ๊กที่ว่ายังไม่ได้ใส่หมูอ่ะไปต้มแล้วก็เอาเส้นใหญ่ราดหน้าใส่กับผักคะน้าใส่ลงไปแล้วมันแดกได้ที่ไหน มันโง่ไอ้ต้นน่ะ อายุ41แล้วยังโง่ขนาดนี้ ไม่ใช่เด็กนะอายุ41แล้ว